เด็กๆคะหนูน้อยคนเก่งยังมีอีกหัวข้อหนึ่งค่ะ ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ เพราะเด็กๆทุกคนต้องใช้แน่ๆค่ะ นั่นก็คือการใช้ห้องน้ำห้องส้วมนั่นเองค่ะคุณครูม่อน
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากทราบแล้วนะคะว่าวิธีการใช้ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ ใช้อย่างถูกวิธีและวิธีไหนที่เราไม่ควรปฏิบัติ ถ้าเด็กๆอยากดูแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
การใช้ส้วมที่ถูกวิธี ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่งบนโถส้วม ไม่ขึ้นเหยียบบนโถส้วม ขั้นตอนที่สอง กระดาษชำระที่ใช้แล้ว ให้ทิ้งลงถังขยะ ขั้นตอนที่สาม หลังจากทำภารกิจเสร็จ ให้กดชักโครกทุกครั้ง ขั้นตอนที่สี่ ล้างมือให้สะอาด หลังการใช้ห้องส้วม
และสิ่งที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัติค่ะ หนึ่ง ไม่ควรขึ้นไปเหยียบบนชักโครก เพราะจะทำให้ขอบชักโครกแตกหรือว่าหักได้ค่ะ อาจจะพลาดตกลงมาจนเกิดการได้รับบาดเจ็บค่ะ สอง ค่ะ ไม่ควรทิ้งกระดาษชำระ ขยะ หรือวัสดุใดๆลงในชักโครกนะคะเด็กๆ